หนูเห็นแวบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนธนสุนทรค่ะ ก็ทุกๆปีนะคะ ก็จะมาไหว้พี่ผึ้งนะคะ เพราะว่าพี่ผึ้งก็คือเอ่อต้นแบบของฝนทำให้เป็นฝนธนสุนทรจนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเป็น เอ่อ ไอดอล ของใครหลายๆคนด้วยนะคะ ยี่สิบแปด ปีแล้วกับการจากไปของพี่ผึ้ง แต่ว่า เอ่อทุกๆคนยังรัก พี่ผึ้งยังคิดถึงพี่ผึ้งอยู่นะคะก็จะมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็หวังว่าเสียงเพลงของพี่ผึ้งจะทำให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นอัฐิหรือกระดูกครับ กระดูกของคุณพุ้มพวง ดวงจันทร์
ๆเนี่ยอันนี้เนี่ย อ่ะหยิบให้มันหยิบเองดิหยิบอันนึง
คือตั้งหนาไม่บอก
อีกอันนึงเลขอะไรอ่ะ
ที่ถูกแล้ว
เอามาอีกอันนึง
หนึ่งสองกับหนึ่งหก
เนี่ย ต้องแปดมั้ง เล็กเยอะตอนนี้นะ
เยอะใช่ไหมครับ
โอ้ฮะ อะไร เนี่ยนะ ต้องตั้งแต่วันนี้ไม่ออกอ่ะ โอ้โห นี่คือปัญหา ปักทูบ แต่ต้องเอาพัดลมเป่าตรงนี้
อันนี้คืออัฐิฮะกระดูกของคุณพุ้มพวงดวงจันทร์นะครับ
เนี่ยผมเขาเรียก อย่าไปคืนได้แล้วอ่ะ ได้ป่ะ
นี่ต้องอย่างนี้เก็บ
ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังไหมฮะด้านหลังที่เป็น
ฮะ เออ
ปีนี้เก็บป้ายเดียว
ภาพท่านผู้ชม ด้านหลังที่เป็นภาพนี่คือพุ้มพวงตอนท่านเสียชีวิตนะครับ
เป็นปีแรก ของชาติเก็บป้าย
ท่านเสียชีวิตนะฮะ
ยายยังเก็บไปเดียวยางยังไม่ได้งาน ผมต้องใส่ก็ต้องอะไรอัดวิดีโอเทปสองลงกันตั้งสองชั่วโมงเลยออก จี เอ็ม ยี่สิบห้า
พี่โชค
มีรับป้ายเดียว
พี่โชคครับ
นั่นนะพี่โชคครับ
พี่โชคไม่ใช้โทรศัพท์ใช่ไหม
พอดีโทรศัพท์พี่ชายพัง
แล้วผมจะถามว่า ไอ้ตัวเนี้ยพี่โชคซื้อไหนมา
สั่งใน
เนี่ยเหรอสั่งอะไร สองพัน ได้กี่เมตร
สามสอง
สามคูณสอง อันนี้มันสามคูณสาม
เข้าไปแล้ว
สามคูณสอง
รู้สึกดึงมารู้สึกอะไร
กว้างมันมันกว้างสามแต่ว่าเอ้ยยาวสามแต่กว้างสองอ๋อ อันนี้มันสามคูณสาม มันต่าง ของพี่พี่โชคมันจะแคบกว่านี้
ซื้อมาเพื่อคนเดียวเก็บได้ไง
อันนี้เป็นกระดูกของคุณพุ้มพวงดวงจันทร์นะหรืออัฐิ
แล้วแล้วไอ้ผ้าใบมันไม่ มันอยู่ในนั้นเลยวะ
นะครับเอาไว้ ที่ศาลาหลังนี้นะเห็นภาพด้านหลังนะท่านผู้ชมนะฮะจะเป็นร่างที่ท่าน
เขาต้องมาคุมเองใช่ป่ะ
เนี่ยคุมเองเนี่ย
เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็นั้นเหมือนกันไง
มาคุมเองคุมก็ไม่ไปมันก็
ที่นอนอยู่นะครับภาพแรกเลยนะครับ ภาพนี้
เมื่อเช้าต้องเรียกให้มาคุมไหมเขาเหรอ
เรียกจะไปเรียก จะไปเรียกผมโชคแล้วไปเช้าแล้ว เดี๋ยวเข้าไม่ได้เนี่ยแต่ผมนี่มันไม่เข้าไม่ได้
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปรอที่ ต้นไทรนะครับ
ช่วยเหลือการศึกษาต่างๆนะครับ ของพุ้มพวง ดวงจันทร์ ตอนมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ก็คือ จุดหนึ่ง นะครับจุดที่สาม นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นรูปพุ้มพวง ดวงจันทร์ที่อยู่ในตู้ นะฮะเป็นจุดที่สาม อยู่ในตู้จะไม่ชัดนะ นะคนที่ชอบเรื่องหวยเรื่องเบอร์เนี่ยมาเยอะมากเลย ใกล้หวยออก นี่ครับรูปสมัยคุณพุ้มพวง มีชีวิตอยู่ เยอะมากเลยผู้ชมจบมาเดี๋ยวพาไปชม